สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับหัวข้อ เฟรนโซน นะคะ ทุกๆความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นได้แค่เพื่อนนะคะ เราจะมาอัปเดตพลังงานกันโดยที่เป็น random เป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนเนาะก็อย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ ก่อนอื่นขอเริ่มที่ลัคนาราศีที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ มีลัคนาราศีพฤษภนะคะ พฤษภ วันจันทร์ กรกฎ นะคะ วันพฤหัส ราศีธนู ราศีมีนนะคะ ราศีตุลนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ลัคนาราศีที่โดดเด่นมากๆที่ขึ้นมานะคะ ที่โดดเด่นมากๆเลยนะ จะเป็นชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม อันนี้ที่โดดเด่นที่สุดนะ ธาตุไฟกับธาตุลมนะคะ ส่วนราศีที่มันขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นชาวพฤษภ นะคะ ชาวกรกฎ ชาวมีนนะคะ ส่วน ใช่ถูกต้องละ แล้วก็วันที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือมีวันพฤหัส วันจันทร์ แล้วก็วันเสาร์นะคะอ่ะประมาณนี้เนาะ นะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงนะ เฟรนด์โซน ธาตุไฟเท่าที่ออมเห็นนะคะ ในบางเคสเนี่ยรักทางไกล รักออนไลน์นะคะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าดูจะข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องอนาคตที่มีทิศทางร่วมกันบางอย่างนะคะ ทางไกลออนไลน์ หรือมีทิศทางที่เกี่ยวข้องอนาคตร่วมกันเช่นอะไรได้บ้างนะคะ เป็นคนในองค์กรเดียวกัน นะคะ เป็นคนร่วมโปรเจกต์กันนะคะ เป็นคนที่เรารู้สึกได้เลยว่าเป็นได้แค่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนถ้าจะคบกันต้องซ่อนเร้น ต้องแอบรักแอบชอบ ต้องเปิดเผยไม่ได้นะคะ หรือเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์รักทางไกลเนี่ย มันไม่ถูกต้องนะคะ เช่น รู้อยู่แล้วว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นมีแฟนตัวจริงอยู่ มีคู่ตัวจริงอยู่นะคะ หรือมีปัญหาเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง คนให้คำชี้แนะเสนอแนะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนถูกจับตามองนะคะ จากคนที่ไม่เห็นด้วยหรือถูกจับตามองจากสังคมจากองค์กรอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ นะคะ ก็เลยทำให้ เป็นความสัมพันธ์เฟรนด์โซนในเชิงเหมือนกึ่งกึ่งรักต้องห้ามก็ได้นะเหมือนจะเป็นสไตล์รักต้องห้ามนะคะ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มาพร้อมกับการที่จะต้องไม่เปิดเผยตัวตนสถานะทางสังคมความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็น choice เป็นตัวเลือกเป็น option อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันเนาะประมาณนี้แหละนะคะที่เห็นโดดเด่นเลย นะเอาว่ามันเป็นได้มากสุดคือมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะเป็นไปได้อะนะ แล้วก็ดูทรงเหมือนต้องปกปิดหมกเม็ดซ่อนเร้นด้วยซ้ำไปอะนะคะจากไพ่เนาะ นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ลองดูซิว่าพลังงานหลักที่ขึ้นมาตรงไหมนะคะ ถ้าตรง 60% ขึ้นไปไปต่อได้เลย แต่ถ้ามันครึ่งๆกลางๆ มันไม่ค่อยแม่นนะคะ ก็อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณจะดูต่อหรือไม่ดูแล้วแต่เลยนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ออมเห็นนะคะ บางทีความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนกับเป็นที่ปรึกษาในเชิงลับก็ได้นะ เป็นที่ปรึกษากันในเชิงลับๆนะคะ ป้วนเปี้ยนกันแบบ แอบมีอะไรก็แอบมาปรึกษากันมีอะไรก็แอบมาคุยกันอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เนาะ ลองดูนะคะ เอาล่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะทุกคนเดี๋ยววันที่ 28 สิงหา 2025 ก็คือพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้นะ 28 สิงหา 2025 จะจุดเทียนอิ่นคู่รักแล้วนะคะนะใครจะจุดรีบแจ้งเข้ามาเลยนะคะ คนโสดใช้เสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากขึ้นนะคะพุทธคุณสายขาว 100% ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกลัวจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวคือไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ สายขาวแบบนี้นะคะ พุทธคุณแบบนี้ก็ เขาเรียกว่าผลลัพธ์จึงไม่เหมือนกันแต่ละคนจะแตกต่างกันออกไปนะคะ ขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ และผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคลจริงๆนะคะ อิงกับบุญกรรมของตัวคุณ และบุญกรรมสัมพันธ์ระหว่างกันกับคู่กรณีถ้ามีนะคะ เพราะว่ามันสามารถจุดในฐานะคนโสดก็ได้จุดแบบปรับความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจว่าสายขาวสายพุทธคุณไม่เทาไม่ดำมันจะขึ้นอยู่กับ ลักษณะของบุญกรรมอะเนาะแล้วก็กรรมสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้รู้หมอออมแล้วเราจะเห็นผลมากน้อยแค่ไหนก็เอาเป็นว่าเป็นการเสริมเป็นการหนุนได้เลยนะคะ คือเห็นผลไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะ ก็จุดเสริมจุดหนุนไป222นะคะอาจารย์จะจุดประกอบพิธีพวกเรานะคะ บ้านแดงแอปแดงดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่ตรงนั้นนะคะ รวมไปถึงการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับออม แล้วก็ช่องทางในการ support สนับสนุนกันนะคะ ส่วนบ้านดำต่อๆนะคะ ก็หลังบ้านหลังไมค์มาละกันเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะคะว่าทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ friend zone มันเป็นยังไงบ้างนะ จากที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยมันติดจริงๆนะคะ บางคนติดแงกกันด้วยเรื่องของอะไรได้บ้างอะ หนึ่งเอกสารทะเบียนสมรสใบหย่าติดตรงนั้นไหมหรือติดคำสัญญาอะไรบางอย่างที่มีร่วมกันนะคะ ติดความจำเป็นที่เฉพาะเจาะจงที่พวกคุณต้องข้องเกี่ยวกันไหมเอามองเห็นมันมี justice นะคะ มันมีความจำเป็นความสำคัญ เอกสาร นะคะ อะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับมันมีความจำเป็นต้องข้องเกี่ยว แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่มีอะไรข้องเกี่ยวกันนั่นแปลว่าความสัมพันธ์นี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เช่นมีแฟนตัวจริง นะคะ หรือว่าต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องกับองค์กรกับภาพลักษณ์ทางสังคมแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เคสที่แบบมันมีเรื่องราวต้องติดพันพ่วงแพออมมองเห็นว่าพวกคุณจะห่างๆกันหน่อยนะ จะมีระยะห่างอาจจะเพราะว่าคบออนไลน์อาจจะเพราะว่าคบทางไกลนะคะ หรือว่าห่างเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ช้อยตัวเลือกนะคะ ต้องรักษาภาพลักษณ์ทางสังคมหรือว่าห่างกันแต่ผูกพันกันอยู่แหละอะไรเงี้ยนะคะ แต่ทีเนี้ย มันอาจจะยังจำเป็นอย่างที่บอกนะคะต้องข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ต่างๆนะคะหรือสิ่งจำเป็นอย่างที่บอกไปที่ต้องพ่วงแพกันไปมันก็เลยเป็นแฮงแมนก็เลยต้องห้อยหัวความสัมพันธ์ไว้แบบนี้ ต้องห้อยแขวนมันไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาเงินเป็นหลักเอาผลประโยชน์เป็นหลักนะคะเอา ความเป็นไปได้ที่จับต้องได้เป็นหลัก นะการที่พวกคุณสนิทกันความเป็นไปได้ที่พวกคุณนั้นต้องข้องเกี่ยวกันไปในทิศทางอะไรที่มันจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกบางทีมันเป็นอนาคตอะไรที่มันมองเห็นร่วมกันก็เลยต้องไปต่อกันแบบเนี้ย เป็นได้แค่แบบ เป็นเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันมากๆนะคะหรือเป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างร่วมกันที่เราก็ยังจำเป็นต้องเห็นหน้าค่าตากันอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการคอยสืบคอยส่องคอยมองอะไรกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้เนาะ ทีนี้ถ้าเคสที่พวกคุณไม่ได้มีความข้องเกี่ยวกันแต่อย่างใดเลยนะคะเอามองว่าเป็นไปได้ว่าความถูกต้องนั้นจะดันให้พวกคุณนั้นมีระยะห่างต่อกันนะคะแต่ว่าจะยังผูกพันกันอยู่หรือว่ายังป้วนเปี้ยนในสังคมกันอยู่เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ การป้วนเปี้ยนในสังคมในที่นี้เป็นแค่ออนไลน์ก็ได้นะคะ ทีนี้ไอ้ความถูกต้องที่ดันให้ความสัมพันธ์นี้มันห่างนะคะแต่นะคะมันจะรู้สึกแบบต่อให้มันห่างอะ แต่มันจะรู้สึกมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะซึ่งแรงดึงดูดอาจจะมาจากการที่มันยังไปสืบไปส่องไปมองไปเห็นนะคะในโซเชียลในสังคมหรือว่าแรงดึงดูดเนี่ยมาจากการที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าต่อใจมันเป็นคุณค่าที่แบบ เฮ้ยมันเป็นแรงดึงดูดในเชิงคุณค่าที่เรามองเห็นกันและกันก็ได้ความผูกพันความสนิทอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะก็เลยทำให้เฟรนด์โซนของชาวธาตุไฟนั้นมีทิศทางในเชิง อาจจะห่างอยู่แหละแต่ความผูกพันไม่ได้ลดน้อยลงนะคะแล้วก็การตามสืบตามส่องอาจจะยังมีให้เห็นนะคะการที่ความสัมพันธ์ไม่ได้คืบหน้าไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยังเป็นเช่นนั้นนะคะแล้วส่วนไอ้เคสที่ต้องข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องต่างๆก็ยังต้องเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูหน่อยค่ะว่าเฟรนด์โซนธาตุไฟเขาอะอยากจะจริงจังมากกว่าเพื่อนไหมเนี่ยนะ เขาอยากจริงจังกับไฟมากกว่าเพื่อนไหมเขาอยากจริงจังกับไฟมากกว่าเพื่อนไหม โอ้ไพ่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกขึ้นมาเพียบเลยนะคะ เขาอยากจริงจังกับไฟมากกว่าเพื่อนไหม เขาอยากรักคุณ ใช้คำนี้ก่อนเนาะอยากรักคุณอยากดูแลคุณอยากคุยกันอยากเป็นที่ปรึกษาอยากทำอะไรร่วมกันอยาก support สนับสนุนอะไรกันเนี่ยแหละ นะคะแสดงว่า ในบางเคสเรามองว่าเขาน่าจะอยากให้เป็นรักไร้สถานะแบบนี้แหละ เพราะอะไรในบางเคสนะ พวกคุณเป็นรักไร้สถานะเพราะว่า สมมุติเคยเป็นแฟนตัวจริงซึ่งกันและกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องซึ่งกันและกันแต่ว่ามันดันมีประเด็นเรื่องมือที่สามเข้ามาแทรก นะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์เหลือแค่เพื่อนแล้วเขาก็ยังต้องการที่จะรักษาคุณไว้นะคะ อยากดูแลอยากเกื้อกูลอยากช่วยเหลือหรือว่า ช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมีลูกด้วยกันเขาก็อยากอยู่เพื่อลูกนะคะอยากทำเพื่อลูกนะคะ อยากดูแลลูกนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นแฟนตัวจริงแล้วไม่ได้มีลูกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันทั้งนั้นอะนะมีแค่ว่าเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเป็นเพื่อนร่วมสังคมเอาว่าเขาก็ยังต้องการให้เป็นมิตรภาพอยู่นะ ยังต้องการให้เป็นมิตรภาพดีๆในเชิงแบบเราก็ดูแล take care กันตามเรื่องตามราวนะคะ เนาะ แล้วมันจะโดดเด่นเคสที่มันต้องอุดหนุนกัน support กันค้าขายกัน ต้องร่วมทำอะไรร่วมกันเคสนั้นนะเอามองว่าเขาต้องการให้อยู่แบบเนี้ยนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องจริงจังไงนะ อาจจะไม่จำเป็นต้องจริงจังแต่เราดูแล take care กัน ก็เอาเป็นว่าน่าจะอยากเป็นมากกว่าเพื่อนแหละแต่ว่า อาจจะยังไม่ถึงขั้นจริงจังนะ แล้วเขาอยากเป็นแฟนไฟบ้างไหมอะเขาอยากใช้สถานะแฟนกับไฟบ้างไหม เขาอยากใช้สถานะแฟนกับไฟบ้างไหมอยากใช้สถานะแฟนกับไฟบ้างไหม มีไพ่พฤษภอังคารพิจิกเมษ ดูอยากแต่มันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันติดรักเรา 2-3 คนมันติดขี้ปากชาวบ้านมันติดภาพลักษณ์ทางสังคมมันติดฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนอยู่แล้วมันติดเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่มันติดเรื่องเจ้านายลูกน้อง เอามาว่าเขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะการที่จะมาใช้สถานะแฟนกับไฟอ่ะ มันไม่ได้มันต้องเลือกอะถ้าไฟจะเลือกเขาไหมล่ะสมมุติ หรือเขายังเลือกไม่ได้อะอย่างเงี้ย นะคะมันก็เลยติดตรงนั้นนะคะ เนาะแต่ก็เนี่ยอยากให้อยู่ดูแล take care พูดคุยทำอะไรร่วมกันหรืออะไรกันไปเนี่ยแหละนะ ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะ treat ไฟเป็นใครในชีวิตของเขาค่ะ เขาจะ treat ไฟนะคะ เฟรนโซน ธาตุไฟเขาจะ treat ไฟ ให้เป็นใครในชีวิตของเขาเขาจะ treat คุณให้เป็นใครในชีวิตมีไพ่ชาวเมษนะเขาจะ treat ไฟให้เป็นใครในชีวิต why ในบางเคสเขาจำเป็นต้องรักษาระยะห่างจริงๆอ่ะคือเมื่อกี้มันเป็นไพ่ที่ขึ้นมาบอกว่าโอเคเขาต้องการให้อยู่กันแบบ ช่วยเหลือดูแล take care อุดหนุน support ทำมาค้าขายหรือเกื้อกูลกันหรือเป็นมิตรภาพดีๆแต่ว่ามันต้องรักษาระยะห่างอ่ะเพราะฉะนั้นเขาจะ treat คุณให้เป็นใครในชีวิตเอามองว่า เขาต้องรักษาระยะห่างจากคุณนะ แต่เราอาจจะรักษาระยะห่างแล้วก็เป็นไปแบบเนี้ย นะคะเจ้านายกับลูกน้องก็ไปเรื่อยๆแบบมีระยะห่างนะคะ เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมสังคมกิจกรรมธุรกิจก็เป็นอย่างนั้นแต่ระยะรักษาระยะห่าง แล้วความห่างนั้นบางทีมันเกิดจากสถานการณ์บังคับที่พวกคุณอยู่ไกลกันก็ได้ไง มันก็เลยออกมองว่าเป็นใครเหรอเป็น safe zone ละกัน ถ้าให้ฟันธงสักอย่างหนึ่งนะ เขาจะ treat ชาวธาตุไฟให้เป็นใครในชีวิตเป็น safe zone หรือเป็นผู้ร่วมธุรกิจผู้ร่วมกิจการผู้ร่วมสังคมอะไรอย่างเงี้ย เขาจะ treat ไฟให้เป็นใครในชีวิต น่าจะไม่ใช่ในฐานะคนรักอะนะ ไม่น่าใช่ในฐานะคนรัก เป็นเพื่อน เป็นสังคมอะไรที่เปิดเผยได้อะนะคะ เขาจะ treat คุณให้เป็นใครก็ตามที่สามารถเปิดเผยได้ ที่สามารถที่จะเปิดเผยได้มากที่สุดในสังคมอะคือสังคมสามารถรับรู้ได้ว่าคุณกับเขาเป็นนี้นี่นี้กันคือได้ให้ได้เท่านั้นนะคะ ถ้าลึกกว่านั้นถ้ามากกว่านั้นคือไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วแบบนี้โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนมีไหมคะ เฟรนโซน ธาตุไฟโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนค่ะ โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟน ยากอะยากเพราะว่า ฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่มีปัญหาภาระหนี้สินหนักหนาสาหัส เขาอาจจะไม่พร้อมมีแฟนหรือ อีกฝั่งหนึ่งอะเห็นว่าอีกคนหนึ่งอะหนี้เยอะเกินไปนะยังไม่เอาดีกว่ายังไม่ดูไปก่อนดีกว่านะคะหรือถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ การที่จะมาพัฒนาเป็นแฟนได้บางเคสซีเรียสเรื่องเซ็ก18บวก ถ้า แบบยังไงอะเป็นแฟนกันแล้วไม่ยอมมีเซ็กหรือว่าแบบ กว่าจะได้มีเซ็กกันทีรอนานนานอะไรเงี้ยสมมตินะเขาก็รู้สึกมันความสัมพันธ์นี้มันก็จะแบบมันก็จะน่าเบื่อเกินไปอะเกินที่จะมาแบบเป็นแฟนกันน่ะเพราะฉะนั้นต้องดูซิว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีหนี้สินหนักหนาสาหัสไหมหรือว่า ฝั่งใดฝั่งหนึ่งติดขัดมีปัญหาเรื่องเซ็กเรื่อง18บวกที่แบบ นานๆจะได้มีอะไรกันสักทีอะไรอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ย นะคะหรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะมันเป็นแฟนกันไม่ได้มันมาจริงจังกันไม่ได้เพราะว่า นะคะมันมีมือที่สามมาแทรกไปแล้วในบางเคสนะมีมือที่สามมาแทรกไปแล้วมันคงไม่ได้แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ หรือไม่งั้นจะเป็นแฟนกันต้องใช้เงินการที่จะมาเป็นแฟนกันเนี่ยโอ้โห ต้องให้มันมั่นคงต้องมีเงิน อะไรอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยนะก็เลยนิดนึงนะ เอาล่ะดูข้อความจากเขาหน่อยเฟรนโซน ธาตุไฟ เฟรนโซน ธาตุไฟเขาอยากบอกคุณว่าอะไร เฟรนโซน ธาตุไฟนะคะเขาอยากบอกคุณว่า ระวังรักซ้อนนะเขาเริ่มหวั่นไหวนี่ไงชัดเลยนะคะมันมีปัญหาเรื่องรักซ้อนอะไรกันหรือเปล่า เขาบอกสิ้นสุดทางเพื่อนนะคะสิ้นสุดทางเพื่อนคืออะไรคะ คู่บุญคู่บารมี ขออีกใบก่อน คำตอบคือไม่ ความสัมพันธ์นี้ สิ้นสุดทางเพื่อน มีคนไม่ยอมเป็นแค่เพื่อนและมีคนไม่สามารถเป็นมากกว่าเพื่อนได้ค่ะ สรุป มีคนถ้าได้เป็นแค่เพื่อนไม่เอา และมีคนอีกคนนึงอะ ถ้าบอกว่า เดี๋ยวนะงงละเดี๋ยวก่อนคือสมมุติคุณกับเขาสองคนใช่ไหมคนใดคนหนึ่งในที่เนี้ยถ้าเป็นได้แค่เพื่อนน่ะไม่เอา นะคะส่วนอีกคนนึงบอกว่ามีคู่อยู่แล้ว นะคะเป็นได้แค่เพื่อนอ่ะไม่งงใช่ไหมอ่ะมันก็เลยทำให้ สิ้นสุดทางเพื่อนอะคือถ้าเป็นแค่เพื่อนก็ไม่ได้อะไม่เอาอะนะ หรือความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ อีกนัยยะหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่า ต้องเป็นมากกว่าเพื่อนอาจจะต้องเสียเพื่อนนะก็เป็นไปได้ค่ะ เขาบอกว่าเจ้าชู้นะเธอไหวไหม เขาบอกนะเขาฝากบอกว่าเขาเจ้าชู้นะชาวธาตุไฟไหวเปล่านะคะ เขาบอกว่าอยากบอกว่าชอบแต่ใจไม่กล้านี่กรณีถ้าแบบไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ได้ไม่สามารถ เปิดเผยความรู้สึกนึกคิดได้อะไรเงี้ยนะคือแบบต้องรักซ่อนเร้นอะไรเงี้ย เขาบอกขอให้เราได้เป็นคู่กันนะนะคะใต้สำรับ รักแบบพี่น้องนะคะถ้าดูจากข้อความนะคะออมมีความรู้สึกว่าจริงๆเขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนเนาะ แต่ว่าที่ขยี้ให้ไปแล้วนะ ออมว่าความสัมพันธ์เนี่ยเขาไม่ได้อยากจะเป็นแค่เพื่อนแต่เขาก็รู้ตัวว่าถ้าเป็นเกินกว่าเพื่อนมันจะเป็นรักซ้อน นะคะมันเลยทำให้เขาอึกอักอึกอักไม่กล้าบอกรักบอกชอบคุณได้แต่ภาวนาในใจว่าขอให้เราสักวันหนึ่งเราอาจจะได้ลงเอยเราอาจจะได้ลงตัวเราอาจจะได้เป็นอะไรที่มากกว่าเพื่อนหรือเปล่า นะคะอีกนัยยะหนึ่งถ้าคุณกับเขามีการบอกรักบอกชอบกันแล้วนะคะ เขาก็อาจจะอยากให้มันเป็นอะไรที่มันมากกว่า คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแบบบอกรักบอกชอบกันได้โดยที่แบบไม่ต้องเกรงไม่ต้องกังวลนะแต่มันทำไม่ได้ นะคะมันทำไม่ได้มันไม่สามารถโจ่งแจ้งโจ่งครึ่มอะไรได้นะคะก็เลยทำให้เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี่มันเลยได้เป็นได้แค่พี่น้องอะทั้งที่จริงๆไม่ดูแล้วไม่น่าอยากเป็นแค่เพื่อนนะ นะคะก็ประมาณนี้ใครสนใจจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ28 สิงหาคม 2025 จะจุดแล้วนะคะติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย